หนึ่ง สอง มีไหมฮะสามไหม สามไหม สามผมให้น้องคนนี้เลยที่เมื่อสักครู่นี้เขาอยากจะได้นะฮะ
สาม
สามมาเลยครับมาเลยหนึ่งพันนะฮะ
สามครับแสดงความยินดีด้วยครับมาเลยครับ
ให้น้องเขาเผื่อ
อ่า
อนาคตจะได้มาร่วมงานกันทุกๆ ครั้งทุกๆ ปีนะครับมาเลยครับ หนึ่งพัน บาทครับตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะฮะ ตัวนี้ไซส์ L เหมาะกับน้องมาก
พอดีเลยครับ
ถ้าน้องใส่ไม่ได้ก็ให้คุณพ่อนะฮะนะฮะคุณพ่อคุณพ่อมาไหมครับวันนี้ คุณพ่อไม่มานะฮะ อ่านี่หน้าเหมือนตีอ้วนด้วยอ่ะ
ครับอ่า
แล้วน้องน้องอยากจะหอมแก้มใครน้องหอมเลยครับ
นะผม อ่าเดี๋ยวเราขออ่าเอาขอขอเสื้อมอบให้น้อง
อ่ะเอาเสื้อ
ทำไมอ่ะทำไม
ไปแล้วฮะ
นี่ลูกนะครับ
ทำไมอ่ะ พวกพี่แก้มพวกพี่มันน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมหน้าตาดีอยู่แล้วครับ
เน
เฮ้
่
ไปไม่ธรรมดา
พูดพูดอย่างเงี้ยโดนรถชนมาหลายคนแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวน้องชื่ออะไรโทษที
ชื่อบอสครับ
น้องบอสน้องบอสเอ่อวันนี้มากับใครครับ
มาแม่ครับ
คุณแม่เฮ้ยเวลาพี่คุยแกอย่าเดินสิพี่ขี้เกียจเดินตามแกหยุดนิ่งๆอ่ะน้องบอสคุณแม่เรียนอยู่แผนกอะไรตอนนั้น
ไปดู
เลขานุการ
คุณแม่เลขาคุณแม่สวยไหมครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าวเฮ้ย
ไม่
สวย
ไม่ได้เจอคุณแม่นานหรือยังครับ
แม่ อะไรนะ
ไม่ได้เจอคุณแม่นานเนี่ย
ตรงนั้นครับ
อ๋อคนนั้นเหรออ๋อ
อ๋อแม่อยู่ตรงนี้แม่สวยไหมครับ
แม่
สวยครับ
เออให้คุ้มค่าหนึ่งพันที่แม่ควักให้หน่อย
เออ
เมื่อกี้แกบอก
สิ
เออ
ไม่รู้แม่บอกเอาพันคืนมาเลย อ่ะโอเคน้องบอสขอบคุณมากอ่ะปรบมือให้กับ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณน้องบอสด้วย
น้องบอสด้วย
ับ
ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้นะฮะเราเอ่อถือว่าได้มีส่วนร่วม นิดหนึ่งนะฮะในงานวันนี้นะครับซึ่งผมในฐานะศิษย์เก่า ก็เพิ่งจบไปเมื่อไม่กี่ปีนี่เองนะฮะก็
ฮะ
ฮะ ผมเพิ่งจบไปเองแต่ว่ามีครอบ
ไม่ใช่หลักหน่วยแน่ๆครับไม่ใช่หลักหน่วยแน่ๆ
แต่มีครอบครัวเร็ว มีครอบครัวเร็วนะฮะวันนี้ก็เอ่อก็ ให้น้องๆฝากผลงานก่อนดีกว่าวันนี้มาอ่ะเริ่มจากน้องไม้ฮะน้องไม้
ครับก็ตอนนี้มีละคร ที่ on air อยู่ทางช่องเจ็ดสีนะครับเรื่องเสือสั่งฟ้า
ครับ
ในเรื่องก็รับบทเป็นผู้ผู้ผู้กองดาม
ครับ
นะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีที่ถ่ายอยู่อีกสามเรื่องทางช่องเจ็ดสีนะฮะมีเพลงรักบ้านนา
ครับ ครับ
ปางเสน่หา
ครับ
แล้วก็ เรื่องล่าสุดเรื่องขุนเดชครับกำลังถ่ายอยู่
ก็ติดตามชมทางช่องเจ็ดของน้องไม้
ช่องเจ็ดสีครับผม
ส่วนน้องยงนี้ก็มีคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจร
ครับละครกลรักดวงใจ
นะฮะแล้วก็ ครับ
เสือสั่งฟ้า
เฮ้ยของผมของผมของ
เฮ้ยของเขา
อ๋อเหรอ
ผมของผม
อ๋อเหรอ
มึงจะจะเคิร์มไปตามเขาด้วยทำไม
ให้ผมตบเองมั่งเนี่ยผมปูให้ผมตบบ้างสิเอาไปกินหมดเลย
อ่ะมี คอนเสิร์ต
เอาคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรแล้วก็ละครช่องสามเนี่ยแหละครับ
ทีวีสามสัญจร ก็ติดตามได้ทางช่องสาม
ครับผม
ส่วน
ตอนนี้ว่างครับ
ผลงานล่าสุดของเพื่อนผมคนนี้นะฮะ
โอ้เยอะเยอะมากครับเยอะเยอะมากครับ
เยอะครับตอนเช้าล้างจานก่อนมาขึ้นเครื่องล้างรถตัดต้นไม้นะฮะถูบ้าน
ครับ ครับ
นะฮะผลงานล่าสุด
ครับสวัสดีครับกลับแล้วครับ
ให้เขามาช่วยยังไปอำเขาอีก
อ้าวโรบินอ้าวฝากไว้ใครจะจ้างติดต่อได้เลย
ครับ ก็ ครับ
ที่ไหนฮะ
ติดต่อคุณสมเจตก็ได้ครับ
เอาติดต่อที่คณะศิษย์เก่าก็ได้
อ๋อต้องบอกก่อนนะจริงๆแล้วเออผมเอ่อมายากลตอนนี้ไม่ได้รับงานแสดงนะครับเป็นงานอดิเรกไปแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อเป็น retire ไปแล้วครับตอนนี้มายากล
ก็แต่ว่าสามารถเล่นได้
ครับ ถ้าเกิดเล่นได้ครับเล่นได้ถ้าเกิดเป็นงานสนิทสนิทกันก็จะไปเล่นให้ครับ
ก็จะไปเล่นถ้า
ครับ
ยังมีอีกหลายชุดนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิษย์เก่าของเรานะฮะ
ครับ
ถ้าอยากจะให้ไปร่วมงานอะไรติดต่อมาเพราะพวกเราบอกได้คำเดียวว่าค่าตัวพวกเราสี่คนเนี่ย
ครับ
มาครั้งหนึ่งไม่ถึง เจ็ดพันห้าร้อย แต่ค่ารถพวกเราเนี่ยมาครั้งหนึ่ง แปดหมื่นสามพันฉะนั้นพยายามให้ค่าตัวพวกเราดีกว่าจะถูกกว่าค่ารถ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมันจะ balance กันไหม
ถ้าค่ารถพวกเราจะแพง
อ๋อครับ
นะฮะก็ฝากไว้สามคนนะฮะถ้ามีอะไรเรายินดีที่จะช่วยแต่ตอนนี้เราขอเรียนเชิญท่านประธานจัดงานครั้งนี้รับมอบเงินที่เราได้มาวันนี้นะเรียนเชิญปรบมือกับพี่สุทธิชัยด้วยครับประธานจัดงานครั้งนี้นะฮะ
นี่ครับ
พี่คนนี้ก็ป๋ามากนะ ขาดอะไรนี่พี่เขาออกให้คนเดียวเลยนะ
นี่ฮะ ครับก็แกออกมาทุกปีนะอันนี้เป็นความลับซึ่งหลายท่านอาจจะไม่ทราบผมขออนุญาตเปิดเผยแกจ่ายทุกปีครับปีละเจ็ดแปดร้อย เจ็ดแปดร้อย
จะบ้าแล้วโต๊ะก็เป็นพันแล้ว
ออกผิดฮะหลายหลายตังค์ฮะเอาแค่นี้ผมนับนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พี่ครับมันมันหยุดมันหยุดตั้งแต่ห้าแล้วครับพี่
เดี๋ยวนะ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  คุณสมเจตครับ
มันหยุดตั้งแต่ห้าแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตกงานครับเดี๋ยวผมตกงาน
ก็คนละพันไง
นับเป็นมายากลไปได้
ขอขออนุญาตเป็นตัวแทนนะฮะมอบให้กับคุณพี่นะครับ
คร
นะอาจจะไม่
เสียงปรบมือด้วย
ับ
อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของพวกเราที่มาร่วมงานวันนี้ขอบคุณมากครับแล้ว
ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ ฝากติดตามผลงานของน้องๆของผมด้วยนะฮะโอกาสหน้า จัดงานอีกมาไหมครับ
มาครับ
เพราะว่าสนิทกับพี่ตี้แล้วเป็นไงฮะ
ปกตินี่ไปช่วยไปไปงานพิธีตลอดเวลา
ครับ
ไม้นี่ร้องเพลงหนึ่งนี่สามหมื่นนะครับ
ครับ
สองเพลงนี่หกหมื่น
หกหมื่น
ครับ
แต่มากับพิตี้ฟรี
ครับ
อ่า
ฉะนั้นอย่าพยายามรู้จักผมนะฮะ ห่างๆผมไว้จะดีนะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเอาปรบมือหน่อยครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครั
บ
ครับ
ับสวัสดีครับ
แล้วก็มอบหน้าที่ต่อให้กับน้องกุ้งเต้นกับน้องกุ้งเผานะฮะ
อ่ะปรบมือให้กับเราทีมนักแสดงอีกสักครั้งครับ
อ๋อ โอ้โหสุดยอดมาก
โอ้โห สุดยอดไหมครับ
เราอยากจะอยู่ข้างบนเวทีตอนที่เขา
อ่าครับ
มอบของที่ระทึกกัน ระทึกใจมาก
<laughs>
แหมจะหอมไม่หอมจะหอมไม่หอม เราก็อิจฉานะอยู่ข้างล่างนะ
ครับ อ่า ข้างบนหอมไม่หอมข้างล่างเริ่มเปรี้ยวแล้วนะ <laughs> นั่งนะ
อ่ะเรามาเข้าสู่
อ่ะ มาสู่ช่วง
นะคะ การแสดง
การแสดงนะครับ
อ่าค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับว่าการแสดงของน้องๆรุ่นปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราจะทำการแข่งขันกันนะครับ โดยที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ที่สอง หกพัน บาท ที่สาม
ค่ะ
สี่พันบาทนะครับซึ่งเหล่าคณะกรรมการนะครับก็จะแฝงตัวอยู่ในบริเวณงานนี้ครับพี่กุ้ง
สี่พันบาท ใช่แล้วค่ะ
โดยเป็นศิษย์เก่าล้วนๆ
โอ้โห
เพื่อความเป็นธรรมกับน้องๆนะครับ
คือเฉลี่ยกันทุกสาขา
ถูกต้องครับอ่ะเรามาดูเลยครับว่าสามทีมที่เหลือมีอะไรกันบ้าง
อันนะคะ ชุดที่สี่นะคะหนังตะลุงใต้เทิดไทยองค์ราชันค่ะสาขาการจัดการอุตสาหกรรมค่ะ ขอเสียงหน่อยสิคะ อยู่ไหนเอ่ยโอ้โห
แทรกซึมไปทุกหมู่เหล่านะครับการจัดการอุดนะฮะ
และการแสดงชุดที่ห้าค่ะมงกุฎแห่งอารยธรรมสาขาระบบสารสนเทศค่ะ
อยู่หรือเปล่า
โอ้โหยังเสียงดังอยู่ยังเสียงดัง
ครับ
และการแสดงชุดสุดท้ายค่ะ เดินตามรอยเท้าพ่อสาขาการจัดการทั่วไปค่ะ
พร้อมเลยยังครับ
พร้อมหรือยังคะ
อ่ะถ้าพร้อมส่งเสียงดังๆอีกสักครั้งครับ ขอบคุณมากนะครับด้านนี้แผ่นดินไหวนะฮะด้านนู้นเงียบเลยนะ
เงียบมากนะคะ
<laughs> เราเล่นนะครับอ่ะ
ค่ะ
พร้อมแล้วนะครับน้องๆ standby แล้วนะครับ
ค่ะเรียบร้อย
โอเค เรามานับถอยหลังนะครับเริ่มการแสดงชุดที่หนึ่งจากการจัดการอุดนะครับสาม
ค่ะ
สอง หนึ่งแล้วก็เริ่มนะฮะ
อ่ะโอเค
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
อ่า
พร้อม
สาม
สอง
สองหนึ่งค่ะ
ปรบมือให้กับการจัดการอุตสาหกรรมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราชาวการไม่ไม่มีไฟหน่อยครับอ๋อขอบคุณครับ วันนี้เราชาวการจัดการอุตสาหกรรมนะครับนำหนังตะลุงมาให้ท่านผู้ชม ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ชมกันนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นหนังตะลุงธรรมดานะครับที่ที่เราเห็นเป็นรูปหนัง หลังจากนั้นก็ผ่านแสงเงาไม่ใช่นะครับ วันนี้เรานำหนังตะลุงคนมาให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมนะครับ ปีนี้นะครับเป็นปีเทิดพระเกียรตินะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราทุกคนนะครับ พระองค์นะครับถือได้ว่าเป็นองค์อุปถัมภ์ศิลปะการแสดงของพื้นบ้านของประเทศไทยทุกแขนงนะครับ รวมถึงแขนงหนังตะลุงคนด้วยนะครับ สังเกตได้ว่า จะมีการแสดงเพื่อมอบรางวัลรางวัลพระราชทานสม่ำเสมอนะครับ ก่อนที่จะชมการแสดงนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวละครนะครับ เพื่อความเข้าใจของทุกท่าน ท่านแรกนะครับ วันนี้มีสี่ท่านด้วยกัน ท่านแรกนะครับ ชื่อว่าไอ้หนูนุ้ยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับไอ้หนูนุ้ยด้วยครับ อ่าไอ้หนูนุ้ยจะเดินออกมาแล้วนะครับไอ้หนูนุ้ยเป็นคนซื่อๆโง่ๆนะครับพี่นุ้ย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 เวทีอยู่นี่ ขึ้นทางนี้ครับ อ่า คนนี้นะครับก็คือไอ้หนูนุ้ยนั่นเองนะครับเป็นคนซื่อๆโง่ๆนะครับศีรษะด้านบนจะคล้ายๆแส้ม้านะครับมีหน้าคล้ายๆวัว แล้วก็มีเคราเหมือนแพะนั่นเองนะครับใครพูดถึงวัวแกจะโกรธมากเลยนะครับแล้วก็ แกเป็นคนที่ยุง่ายนะครับแล้วก็ไม่ว่าใครจะยุอะไรก็จะเชื่อทุกอย่างนะครับแล้วก็ซื่อๆโง่ๆนะครับโอเคครับขอเสียงปรบมือให้ไอ้นุ้ยด้วยครับ ท่านที่สองครับชื่อว่านายยอดทองนายยอดทองอยู่ไหนอ่าขอเสียงปรบมือให้นายยอดทองด้วยครับ นายยอดทองนะครับคนนี้เชื่อว่านำมาจากคนจริงชาวพี่พี่ยอดทองครับเดินเดินข้างหน้านิดนึงครับอ่าน้องๆเขาสนใจ เชื่อว่าเป็นคนจริงนะครับมาจาก ชาวพัทลุงนะครับเป็นคนที่หน้าใบหน้านะครับมีแผลเกิดแผลจนคล้ายๆจระเข้ใครพูดเรื่องจระเข้พี่แกจะโกรธมากเลยนะครับพี่แกเป็นคนที่เชื่อไม่ได้ชอบพูดจา ยกยอตัวเองนะครับชอบใส่ร้ายคนอื่นชอบเอาแต่ได้นะครับคนนี้คบไม่ได้นะครับจริงๆ ขอเสียงปรบมือพี่ยอดทองด้วยครับ ท่านที่สามครับคนนี้ชื่อว่านายสีแก้ว นายสีแก้วขอเสียงปรบมือให้นายสีแก้วด้วยครับ นายสีแก้วคนนี้นะครับ เชื่อว่ามาจาก ชื่อคนจริงๆชื่อว่าสีแก้วนะครับเป็นคนที่มีนิสัยเอาจริงเอาจังนะครับชอบพูดจาสั่งสอนคนอื่นอยู่ตลอดเวลาแต่เป็นคนขี้โมโหถ้าโมโหเมื่อไหร่นะครับชอบตบเพราะเป็นคนมือหนักนะครับแล้วก็หรือไม่ก็เอาศีรษะพุ่งชนนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่สีแก้วด้วยครับ ท่านสุดท้ายแล้วนะครับเราจะได้รับชมหนังตะลุงคนกันแล้วนะครับชื่อว่าอ้ายโถ อยู่ไหนเอ่ย ขอเสียงปรบมือต้อนรับอ้ายโถด้วยครับ คนนี้นะครับเชื่อว่าเชื่อกันว่าเป็นชาวจีนนะครับชาวพังบัวสทิงพระนี่เองนะครับคนคนนี้นะครับไม่ทำอะไรชอบแต่เรื่องกินเมื่อสักครู่ถ้าใครอยู่ในงานนะครับจะเห็นว่าพี่แกกินไปหลายอย่างแล้วนะครับตั้งแต่ลูกชิ้นเอ่ยกระเพาะปลาเอ่ยพี่แกก็ฟาดเรียบหมดแล้วนะครับก็ออกมาครบสี่ตัวแล้วนะครับการแสดงชุดนี้จากสาขาการจัดการอุตสาหกรรมนะครับมอบให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับชมนะครับรวมถึงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ศิลปะการแสดงของประเทศเรามาเป็นอย่างดีนะครับขอเสียงปรบมือให้หนังตะลุงคนด้วยครับ
นักเรียน มาครับ ต่อไปนี้ครูจะสอนวิชา ให้กับเธอ แต่การที่เรียนวิชาในครั้งนี้ ครูจะทดสอบความสามารถก่อนครับ ครูจะถามเธอว่า ภาษาอังกฤษ คำว่ากล่องนี้คืออะไร box ครับ พูดเร็วๆหลายคำ box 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 ชามใส่ก๋วยเตี๋ยวภาษาอังกฤษว่ายังไง Bowl ครับ สองคนพร้อมกันบอกบอก bowl บอก bowl เส้นผมภาษาอังกฤษว่ายังไง แห่ สามคนพร้อมกันบอก bowl แห่ บอกบอก bowl แห่ ต่ำจนเป็นไม้เลยเนี่ย ไม่รู้ได้นักเรียนควัดได้ชี้ยาดอกดื้อกูแล้ว ฉลาดกันในหน้าเป็นนี่กว่าพัน ซ้ำแต่งไปได้ลงนั่งชื่อนางนวลนั่นเหรอ นั่งชื่อนางนวลหรือนั่งชื่อผู้กูกล้าเปลือยเลย ว่าเปลือย ที่ต้นวิชามึงอย่างนี้ได้แน่ถ้ามันเป็นครูมันแข็งคนน้อย ต่อไปนี้ครูจะถามนักเรียนว่า หนึ่งพันลบออกเสีย เก้าสิบเก้าเหลือเท่าไหร่หนึ่งพันลบออกเสียเก้าสิบเก้าหนึ่งพันลบออกเก้าสิบเก้า นายโถ วิธีลบเอาพันตั้งเก้าสิบเก้าไว้ล่าง ศูนย์ไปยืมศูนย์ ศูนย์บอกว่ากูให้มึงเปลือศูนย์แล้วกูกับศูนย์อยู่ ศูนย์จึงไปยืมศูนย์นู้ศูนย์นู้บอกว่ามึงนั่งคราวเดียวกูไปยืมหนึ่งพอไปยืมหนึ่งหนึ่งบอกว่าอย่าหลายวันแรงกูก็กล้าแจของ เหล็กพี่แล้วก็จะเล่นยืมกันแต่ตาย เหลือเท่ากับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเก้าสิบเหลือเท่ากับเก้าร้อยหนึ่งครับ เก้าร้อยหนึ่งครับ ผลบวกกับผลลบอะไรมีผลมากกว่า ไม่แน่นอนครับ ทำไมถึงว่าผลบวกไม่แน่นอนเพราะบางทีบวกกันแล้วมากบางทีบวกกันแล้วผลน้อย ยกตัวอย่างเหาะสี่ลูกรวมกับเหาะสี่ลูกเท่ากับเหาะ แปดลูกถูกเหาะเก้าลูกรวมกับเหาะหนึ่งลูกเท่ากับเหาะ